สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ หัวหินจัดเทศกาลอาหารหัวหิน Food Fest on the Beach 2025 ค่ะ ช่วงเย็นวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีนครหัวหิน นางสาววรการถาวร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายบุญยืนภูลลาภประธานชมรมเชฟชะอำหัวหิน นายวรพจน์พฤกษ์วิบูลย์ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเดอะเกษตรหัวหิน และนายสุพจน์ผู้ตะวนิชตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่มตราช้างอำเภอหัวหิน ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลอาหารหัวหิน 2025 หัวหิน Food Fest on the Beach 2025 ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้ ที่บริเวณหาดหัวดอน หมู่บ้านเขาตะเกียบ อำเภอหัวหิน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ช่วงฤดูฝน นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ประสบการณ์ด้านอาหาร และสื่อสารภาพลักษณ์การเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงอาหารของหัวหิน พร้อมกันนี้ได้ร่วม MOU การจัดงานในครั้งนี้ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากร่วมเป็นสักขีพยาน จากนั้นร่วมเปิดตัวเมนูอาหารจานเด็ดกุ้งผัดพริกเกลือ จากชมรมเชฟชะอำหัวหินที่จะแจกให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมในวันเปิดงานด้วย สำนักงานเทศบาลนครหัวหินร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ จัดงานเทศกาลอาหารหัวหินมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจช่วง Green Season โดยมีเป้าหมายเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาร่วมชมช็อปชิมแชะ สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนกระจายสู่ท้องถิ่น ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายอาหารท้องถิ่น เครื่องดื่มและอาหารชื่อดังจากโรงแรมระดับ 5 ดาว ในพื้นที่หัวหินชะอำ ในราคาพิเศษสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า 100 บูธ การแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ การแข่งขันการประกอบอาหาร การประกวดตกแต่งบูธสวยงาม การประกวดตกแต่งจานอาหาร การแข่งขันส้มตำลีลา การแข่งขันบาร์เทนเดอร์โชว์สุดมัน กิจกรรมการเรียนรู้การผสมเครื่องดื่ม กิจกรรมเวิร์กช็อปลาน Art and Craft ให้นักท่องเที่ยวได้ paint กระเป๋าผ้าฟรี เก็บเป็นที่ระลึก การโชว์บอลลูนหลากสีสันสุดโรแมนติกริมหาด โชว์น้ำพุเริงระบำประกอบแสงสีเสียงสุดตระการตา โชว์พลุสุดอลังการ การประดับประดาไฟอย่างอลังการกว่า 1 ล้านดวง เพื่อเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพเก็บภาพความประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยว พบกับกิจกรรมบันเทิงบนเวทีทุกค่ำคืน วันที่ 22 สิงหาคมพบกับสิงโตนำโชค วันที่ 23 สิงหาคม The Rich Man Toy วันที่ 24 สิงหาคม อ๊อฟ ปองศักดิ์ ที่จะมาสร้างความสุขเสียงเพลงริมหาด โดยเฉพาะไฮไลท์วันเปิดงานที่ 22 สิงหาคมนี้ พบกับอาหารจานเด็ดกุ้งผัดพริกเกลือ 88 กิโลกรัม 88 กระทะ สื่อถึงยกฐานะเทศบาลนครหัวหินจากอดีตจนถึงปัจจุบันครบ 88 ปี โดยเชฟรับเชิญจากโรงแรมต่างๆ มาประกอบอาหารแจกจ่ายให้นักท่องเที่ยวในงานได้ลองลิ้มรส จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหัวหิน และเข้าชมงานตามวันดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดลิงแก่เขาช่องกระจกถูกชนขาหักแถมถูกรุมกัดซ้ำค่ะ วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัยชาญ มูลมาก รักษาการป้องกันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านพลเมืองดีว่า พบลิงแสมเขาช่องกระจกขนาดใหญ่ได้รับบาดเจ็บนอนหายใจรวยรินอยู่ริมถนน ฝั่งวัดธรรมิการามวรวิหารติดกับเชิงเขาช่องกระจก เขตเทศบาลเมือง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ 200 เมตร หลังได้รับแจ้งจึงประสานนายสมเจต จันทนา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสัตวแพทย์จามรศักดินันท์ ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่วนอุทยานเขาตาม่องล่าย และเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ เมื่อไปถึงพบว่าจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณเชิงเขาด้านหลังเขาช่องกระจก ฝั่งวัดธรรมิการามวรวิหาร ใกล้กับทางเข้าบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ พบลิงแสมขนาดใหญ่เพศผู้อายุประมาณกว่า 20 ปี มีอาการบาดเจ็บบริเวณขาขวาหลังหัก มีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณด้านหลังคอขนาดใหญ่จำนวนหลายแผล ความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ลึก 1 เซนติเมตร มีคราบเลือดแห้งกรังติดบริเวณขนจำนวนมาก นอนหายใจรวยรินเคลื่อนไหวร่างกายได้เพียงเล็กน้อย โดยพลเมืองดีที่ผ่านมาพบเห็นแจ้งว่า พบเห็นลิงตัวนี้นอนแน่นิ่งนานหลายชั่วโมง คิดว่าเสียชีวิตไปแล้ว พอเข้ามาดูใกล้ๆจึงรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่จึงได้โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือ ส่วนสาเหตุคาดว่าถูกรถชน เจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันใช้สวกครอบจับ แล้วใส่กรงเหล็กของเจ้าหน้าที่วนอุทยานเขาตาม่องล่าย บรรทุกใส่ท้ายรถยนต์นำไปดำเนินการปฐมพยาบาลรักษาเบื้องต้น ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ทำบาดแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยการวางยาสลบโกนขน ล้างทำความสะอาดบาดแผลและเย็บแผลด้วยไหมละลาย ให้ยาสมานแผลและยาแก้อักเสบ ก่อนส่งต่อให้กับศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเดินทางมารอรับไปอนุบาลรักษาต่อให้หายเป็นปกติ ก่อนจะดำเนินการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นายสัตวแพทย์จามรศักดินันท์ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ลิงแสมเขาช่องกระจกตัวนี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ 20 ปีเศษ เนื่องจากเป็นลิงแก่อายุมากฟันหน้าสำหรับเคี้ยวอาหารเริ่มไม่มีแล้ว ส่วนอาการบาดเจ็บที่พบมีอาการบาดเจ็บที่ขาหลังขวาหัก สาเหตุน่าจะเกิดมาจากถูกรถชน ส่วนบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณด้านหลังคอ น่าจะเกิดจากการถูกลิงหนุ่มที่มีอายุน้อยกว่ารุมกัด เนื่องจากเป็นวิถีสังคมของลิง หากตัวใดได้รับบาดเจ็บหรืออ่อนแอกว่าก็จะถูกรุมทำร้าย จากลิงต่างฝูงหรือลิงฝูงเดียวกัน เพื่อชิงอำนาจความเป็นใหญ่ ซึ่งลิงที่ได้รับบาดเจ็บตัวนี้ออกจากฝูงมาแล้ว และเมื่อรักษาเสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับเข้าไปอยู่ในฝูงได้ต่ออีกหรือไม่ เนื่องจากลิงจะแปลกกลิ่นและอาจถูกทำร้ายอีก หากอ่อนแอฝ่า แต่เบื้องต้นทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมีหน้าที่ดูแลรักษาปฐมพยาบาลให้เบื้องต้น จากนั้นก็จะส่งต่อให้ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงมารับดำเนินการต่อไป ด้านสาวไลน์แมนพนักงานส่งอาหารซึ่งเป็นพลเมืองดีที่มาพบเห็นเปิดเผยว่า ตนเองขับรถส่งอาหารผ่านมาและเห็นลิงนอนอยู่ จึงได้เข้ามาดูพบว่ายังไม่ตายแต่มีสภาพอาการบาดเจ็บ จึงเกิดความสงสารและอยากให้หน่วยงานเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือชีวิต ไม่สมควรปล่อยให้นอนตากแดดรอวันตายแบบนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกรถชน จึงอยากขอให้ผู้ที่ขับรถผ่านบริเวณนี้ช่วยชะลอความเร็วระมัดระวังอย่าให้ชนลิง เนื่องจากที่ผ่านมาพบเห็นลิงถูกรถชนบ่อยครั้ง และอยากให้คนใจบุญที่เอาอาหารมาให้ลิงกรุณาให้อาหารตามจุดที่กำหนดไว้ อย่าเอามากองให้อาหารริมถนนบริเวณกำแพงฝั่งวัดธรรมิ เนื่องจากลิงจะวิ่งออกจากเขาแล้วข้ามถนนไปมาเป็นเหตุทำให้ถูกรถชนได้ นักธุรกิจหนุ่มหัวหินมอบทุนการศึกษานักเรียนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอพง เวลา 9:30 น.วันที่ 10 สิงหาคม 2568 นางสาวสุรัชยาอ่วมแย้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านสมอพง นำคณะครูนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 450 คน ร่วมให้การต้อนรับคณะผู้ใจดี นำโดยนายณัฐิพัฒน์เอี่ยมเมืองผู้บริหารบ้านพักรวมทรัพย์พร้อมภรรยา และคณะผู้ร่วมให้การสนับสนุน ทั้งนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปี คุณพ่อบุญโรมเอี่ยมเมือง ผู้บริหารโครงการทิพวรรณ โดยท่านกล่าวให้โอวาท รวมถึงกล่าวถึงทุนการศึกษาจำนวน 45 ทุน มอบให้กับนักเรียนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนและข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม ให้กับนักเรียนและคุณครูอีกจำนวน 500 ชุด นอกจากนี้ยังได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันไอศกรีมให้กับเด็กนักเรียน วันนี้ได้รับเกียรติจากนายปัญญาสอนวิสัยอัยการอาวุโส นายวชิระหัสดีพงษ์อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริต 1 ภาค 7 ร้อยตำรวจเอกธราทิพย์เพ็งบุญชู อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ คุณวาสนาศรีกาญจนาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ คุณอุไรวรรณคงเพ็งนักธุรกิจชาวหัวหิน ผู้บริหารโรงแรมทิพย์อุไรซิตี้ แขกผู้มีเกียรตินักธุรกิจในเมืองหัวหินร่วมด้วย โดยจัดมอบทุนการศึกษาจำนวน 45 ทุนทุนละ 1,000 บาท ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพง คัดเลือกนักเรียนเรียนดีขาดแคลนทุนทรัพย์ เข้ารับมอบทุนในครั้งนี้ ด้านนายณัฐิพัฒน์เอี่ยมเมืองผู้บริหารบ้านพักรวมทรัพย์กล่าวว่า คุณบุญรวมเอี่ยมเมืองคุณพ่อเดิมเป็นคนบ้านนาขู่ตำบลนาพันสามจังหวัดเพชรบุรี ท่านทำเกษตรไร่สับปะรด หลังจากนั้นหันมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่อำเภอหัวหิน โครงการหมู่บ้านทิพวรรณจนประสบความสำเร็จ รวมระยะเวลา 40 ปี ปัจจุบันโครงการทิพวรรณมี 8 โครงการ ทั้งนี้เพื่อแสดงความกตัญญูและเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อบุญรวมเอี่ยมเมือง ที่ท่านเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษามาโดยตลอด และมีความประสงค์ช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์มาอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนเทศบาลบ้านสมอพงนั้น คุณพ่อและครอบครัวเอี่ยมเมืองจะนำทุนการศึกษามามอบอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งปีนี้ตนผู้เป็นบุตรชายมีความประสงค์จะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อ จึงสานต่อกิจกรรม และปีนี้ยังได้รับการสนับสนุนบางส่วนจากคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตนนั้นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ จึงเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมจัดการมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนและอาหารกลางวัน ช่วยเหลือเด็กๆที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพราะทุนการศึกษามันสามารถสร้างกำลังใจให้คุณค่าและความสามารถแก่เยาวชน จึงสานต่อโครงการสนับสนุนทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพง และขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพเป็นคนเก่งและคนดีของสังคมต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ